สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
Und Konzert.
หืมทำโอ้ hast du gebacken ฮะ hast du gebacken ฮะ
Nee, hab nicht gebacken.
<laughs> ไปซื้อเค้กมาค่ะทุกคนจากร้านทำเค้กที่อร่อยที่สุดในเมืองเรา
Schön rein, dass es in den Rillen auch ist, ne? Sonst brauchst du es gar nicht machen.
อร่อย มากดู
Nur oben drauf.
No.
Wie ist Name?
Fürst Bückler.
ฮะ
Fürst Bückler.
First Burger
No.
so <laughs> ชื่อเค้กค่ะ เนี่ย
Kannst du auch wegnehmen, ja.
Ich halte hier, das kann nichts passieren.
แม่ย่าเพาะพริก
Ich halte hier.
Der da so viel ist, ist Chirapita, Charapita,
ชาลาพิทา
der da kommt.
โซพริก พริกแม่ย่าโตแล้ว
Noch einmal.
ดือ
Danke.
แม่ย่าเพาะแล้วอันนี้มะเขือเทศได้ยินเสียงนกไหมคะ
Der Konditor
จิบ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 มีแดดสดชื่นทั้งวันเลยนะทุกคนดู เห็นอะไรไหมนะตัวอะไรกำลังเดินมา ไปดูใกล้ๆสิ ว่าแมวหรือว่าเสือน้อย <laughs> แต่จะพามาดูดอกดอกนาซิสเซนนะคะ นี่ใกล้บานแล้วทุกคน นี่จะบานใกล้ๆแบบช่วง Ostern นะ Ostern Daffodil เนาะชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อเยอรมันคือนาซิสเซนนะคะ เดี๋ยวไว้บานสวยๆเดี๋ยวเรามาชม เข้าบ้านไหมฮะเข้าบ้านไหมเดินไม่เป็นเลย แมวหรือลิงเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันนะคะ สบายดีกันไหม <laughs> ไม่ลงคลิปหลายวัน ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่คอมเมนต์แล้วก็คิดถึงกันเนาะโอ้ย คือกำลังเตรียมนะคะที่เตรียมเอกสารเตรียมอะไรที่จะกลับไทยเนาะแล้วหนึ่งก็ต้องมี อะไรที่จะต้องกลับไปแล้วก็ไปทำหลายอย่างนะคะ ก็เริ่มก็คือจะต้องไปสถานทูตด้วย เพราะว่าหนึ่งจะเปลี่ยนนามสกุลกุลแต่งมาตั้งนานแล้วหลายปี <laughs> ยังไม่เปลี่ยนนามสกุลเลยนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยหนึ่งก็นามสกุลของสามีนี่แหละของนายช่างนี่แหละนะคะเอเอเอ card ของหนึ่งนะบัตรบัตรบัตรประจำตัวของที่นี่นะคะหนึ่งก็นามสกุลของนายช่างแหละ แต่ว่าหนึ่งยังไม่ไปเปลี่ยนที่ไทยเลยนะคะ ก็อยากไปทำให้เรียบร้อยก็ต้องไปทำพาสปอร์ตใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เดินเรื่องที่จะกลับไทย เพราะว่าจะต้องขออ่า Thailand Pass เนาะเพื่อที่จะบินเข้าไทย มันก็จะมีเอกสารฉีดวัคซีน เอกสารอ่าจองโรงแรมอะไรเนี่ยนะคะ ก็พากันจองโรงแรมเสร็จเรียบร้อยวันก่อนนะคะ ก็จองโรงแรมตอนนี้รอเอกสารนายช่างไปดูอยู่ว่าเขาส่งอีเมลมาให้หรือยังเนาะเพราะว่าจะต้องเอามาเอามายืนยันในการขอ Thailand Pass นะคะ <laughs> แล้วก็ว่ามีเมื่อวานนี้ก็ เอ่อ ไปหาพ่อปู่แม่ย่ามา เพราะว่ายัง ยังไม่ได้บอกนะคะ พ่อ พ่อกับแม่ว่าเราจะบินกลับนะ เพราะว่ายังไม่แน่ใจยังทำอะไรไม่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ขั้นตอนก็ ก็เหลือแต่ขอ Thailand Pass นะคะ ก็ต้องไปลงทะเบียนขอนะคะ ก็รอเอกสารจากโรงแรมก่อน ก็พอดีจองโรงแรมเรียบร้อยจ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เลยแบบ ไปตัดสินใจ เออ ก็ไปบอกพ่อปู่แม่ย่า <laughs> นายช่างเธอเป็นคนที่แบบ คือ ชาวเยอรมันผู้ชายสามีชาวเยอรมันนะคะ หลายๆครอบครัวก็อาจจะเป็นเหมือนกัน เพราะว่าคนเยอรมันผู้ชายเขาจะรัก รักพ่อรักแม่มากนะ มากๆ คือแบบเขาจะเป็นห่วงมาก เขาจะแบบ อะไรก็ พ่อกับแม่ พ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เหมือน เอ่อ ในช่างก็เลยเหมือน เหมือนกับหนิงอะนะคะ เราก็เลยแบบ เออ แต่บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจ บางทีเนี่ย อ่า ในช่างเธอแวะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนี่ย อาทิตย์สัปดาห์หนึ่งเนี่ย สามวันเลยนะคะ บางทีก็แวะไปหา ยิ่งตอนนี้ท่านก็อายุมากแล้วนะคะ แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่แม่ย่านี่ก็ ก็เดินมากก็ไม่ค่อยได้นะคะ ก็ เมื่อวานก็เลยไปบอก ไปแบบบอกพ่อ <laughs> ว่า เพราะว่าเราจะต้องกลับไปเดือนนึงอะไรเงี้ย ก็ ไปบอก <laughs> นายช่างไปบอก เอ่อ อยู่กันได้ไหม แบบผมจะ อ่า ไปไทยนะอะไรเงี้ย ไปเดือนนึงอะไรเงี้ย อยู่กันได้ไหม <laughs> อะไรเงี้ย ก็คือ คือเราอยู่เนี่ยมา สามปีแล้วนะคะ เกือบสามปีแล้วที่หนิงยังไม่ได้กลับไทย เพราะตั้งแต่โควิด จะเกือบสามไหม ปี สองพันสิบเก้า นะ หนิงว่าจะบินวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ก็บินไปไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย <coughs> สายการบินเขายกเลิกนะคะ เขายกเลิก เพราะว่ามันเริ่มมีโควิดเพิ่มมากขึ้นเนาะ หนิงก็เลยไม่ได้บินอะตอนนั้นน่ะ แล้วต่อมาก็ยังมีโควิดอยู่ แล้วก็ถ้ากลับก็ต้องกักตัว สิบสี่ วันอะไรเงี้ย ก็ถ้าเรากลับเดือนหนึ่งวันลาเราก็หมดแล้ว สิบสี่ วัน เราก็ไม่ได้ไปทำอะไร เราก็อยู่แค่โรงแรม ก็ยังรอรอรอจนตอนนี้ก็คือ เขาให้ คือเหมือนกับกักตัวแหละ ให้อยู่โรงแรมคือตรวจโควิดอะไรเรียบร้อยคือหนึ่งคืน เปลี่ยนจากสองคืนนะคะ คือวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่ห้าเนี่ย เปลี่ยนวันที่ห้าคือยกเลิกแล้วนะคะ เขาไม่อันนั้นแล้ว เพราะว่าอย่างหนึ่ง <laughs> อ่า ชาวต่างชาติเขา ไม่อยากวุ่นวายที่จะลงทะเบียนอะไรเยอะแยะ แล้วก็ มันเสียเวลาเขาอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ค่อยที่จะบินไปเที่ยว ตอนนี้เขาก็ยกเลิกมันก็ง่ายขึ้นนะคะ เหลือ เหลือหนึ่งคืนเนาะ พอบอกพ่อกับแม่นั่งคุยกันปุ๊บอะไรเงี้ย แม่ก็นั่งฟังเออก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า <laughs> พ่อปู่ก็ถามประโยคขึ้นมาว่า ทำไมไม่กลับคนเดียวทำไมหนิงไม่กลับคนเดียวหนิงก็เลย งง คือแบบ ไม่ คือจะตอบยังไง <laughs> ก็อึ้งอยู่พักหนึ่งโห กลับคนเดียวหนิงก็เลยแบบ คือแต่ก่อนหน้านี้หนิงก็กลับคนเดียวบ่อยนะคะเพราะว่า ตอนพ่อหนิงป่วยหนักๆนะคะพอพอพ่อหนิงเสียสามปีที่แล้วเนาะก็ล่าสุดแหละที่หนิงกลับไปก็งานศพพ่อนะคะหนิงก็ บินกลับไปก่อนคนเดียวแล้วนายช่างก็ตามไปทีหลังเพราะว่าเราซื้อตั๋วไว้เรียบร้อยที่จะกลับบ้านแต่ว่าพ่อมาเสียก่อนอะไรเงี้ยหนิงก็เลย บินยกเลิกตั๋วแล้วก็บินกลับไปคนเดียวก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้หนิงก็ไปคนเดียวบ่อยเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่อยาก ไม่อยากอยู่นานเราก็มีห่วงทั้งครอบครัว ถึงแม่นายช่างเธอก็บอกไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเราก็มีครอบครัวที่นี่เราก็มีที่บ้านแล้วก็หนิงก็บินไปไปมามาไปดูพ่อไปอยู่กับพ่อไปดูแล ก็ การบินคนเดียวอ่ะปกติแล้วอ่ะ หนิงไม่ชอบอยู่บนเครื่องบินเลยอะไรเงี้ยถ้ามีนายช่างกลับไปด้วยอะไรเงี้ยก็ ปกติเราก็ไปด้วยกันน่ะนะคะทุกคนแต่ว่าบางทีอย่างเงี้ยกลับไปนานๆไปดูดูแลพ่อใช้เวลากับพ่ออะไรเงี้ยเนาะ ก็นายช่างก็ไม่ได้ไปด้วยเราจะได้แบบเออไม่ต้องห่วงเยอะอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็ห่วงเหมือนเดิม ก็ช่วงนั้นก็บินกลับคนเดียวบ่อยเหมือนกันค่ะ แต่เอามาทีนี้ก็ อ่าเราก็วางแผนแล้วก็จะบินกลับด้วยกันแหละ นั่งอยู่บนเครื่องหนิงเป็นคนกลัวความสูงมากๆถ้าแบบ <laughs> แบบไม่ได้จำเป็นอะไรก็ไม่อยากจะบิน คือ มันก็ต้องบินอะนะเนาะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ชอบแต่ว่ามี พอเรากลับด้วยกันเราก็มีความสุขที่นั่งด้วยกันไม่ได้เหงาไม่ได้เอ่อนายช่างก็ เราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอะนะคะแต่ว่าปู่ถามขึ้นว่าทำไมหนิงไม่กลับคนเดียว นายช่างเป็นคนตอบว่า อ่า มีแต่ผมนี่แหละ จะไปคนเดียวแล้วให้หนิงอยู่นี่ถ้าแบบเราไม่ได้ไปด้วยกัน <laughs> นายช่างบอกเธอจะบินไปคนเดียวเธอแบบอยากกลับเมืองไทยมากเหมือนกันนะคะนายช่าง ก็รอที่จะกลับไทยเหมือนกันเอา จะเป็นหวัดมาอีกแล้วทุกคนเอ้ยกี้นั่งตากแดดอยู่มันอุ่นๆนะตอนนี้แดดหายแล้วก็เริ่มเย็นนะคะ <laughs> คงจะรีบเข้าบ้าน ก็นี่แหละได้ตัดสินใจไปก็นายช่างเธอก็เป็นห่วงห่วงเหมือนกันถ้าไปนานเนี่ยพ่อแม่ก็อายุมากแล้วแต่ว่าเราก็อยู่นี่ก็มีอะไรถ้ากลับไทยแล้วก็โทรหาตลอดอะไรเงี้ยมีอะไรก็โทรหานู่นนี่นั่นได้แล้วก็ คือความห่วงอะเนาะของลูกอะนะคะ แต่ว่า แต่ว่า <laughs> พ่อ พ่อนายช่างจะไปถามพ่ออีกทีว่าทำไม ทำไมพ่อถึงแบบเป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ย เผื่อแบบบางทีพ่อ พ่อก็อายุมากแล้วอะเนาะ แม่ย่าก็ คือพ่อเนี่ยเป็นฝ่ายที่เดี๋ยวนี้คือต้องออกไป คือหน้าที่ของพ่อก็ต้องออกไปซื้อของนะคะ พอปู่ไปซื้อของไปซื้อนู่นนี่ คือแม่ย่าไม่ออกแล้วนะคะ แม่ย่าไม่ไปไหน ยิ่งมาตอนนี้ สองปีให้หลังมา แม่ย่าไม่ยอมออกไปไหนไกล ไม่ไปเที่ยวไกล ไม่บินไปไหน เพราะว่าถ้าเดินนานๆนะแม่ย่าเดินไม่ได้นะคะ ต้องทานยา ทานยาถึงจะแบบแก้ปวดได้ เพราะว่าไอ้ตรงกระดูกข้อต่อน่ะมันเสื่อมหมดแล้ว ก็จะไปหาหมอไปทำอะไรแม่ย่าก็ไม่ยอมไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตามประสา เอ่อ ผู้สูงอายุ อาจจะช่วงนี้ก็เริ่มจะค่อนข้างที่จะ อ่า เอาใจยากมากขึ้นเนาะ คนแบบ ใกล้ๆความเป็นเด็กบางทีก็ เอ่อ อายุมากก็เหมือน เหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ จะเป็นอะไรที่ ที่ นายช่างเขาก็ห่วงมากขึ้นนะคะ เพราะ แต่ว่าท่านก็ยังแข็งแรง ท่านก็ไป พ่อปู่ทำนู่นทำนี่ แต่ว่าท่านก็อายุมากแหละ แต่ท่าน ท่านก็พยายามที่ จะทำนู่นทำนี่เยอะๆ ทำตัวให้กระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็ คงห่วงว่า เออ แม่ย่าปวดข้อเท้าอะไร แล้วแบบอะไรอะไรอย่าง ส่วนหนึ่งก็หนึ่งก็ต้องเอาลินลี่ไปฝากแม่ย่าด้วยนะคะ แม่ย่าก็ไม่บอกไม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูแลเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะก่อน ก่อนที่เราไปเที่ยวสเปนเราไปแค่อาทิตย์กว่าๆนะคะ ลินลี่ก็อยู่ อยู่บ้านเนี่ย พอปู่ก็มาหาก็เปิดประตูให้เข้าบ้าน ลินลี่ก็ชอบอยู่ เธอนางชอบอยู่ในสวน แล้วนางก็ออกบ้านบ่อย ก็ไม่อยากให้แม่ย่าลุกมากอะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีก็ไม่อยากรบกวนท่าน แต่ท่านก็บอกเออมา มาอยู่กับแม่แหละ เพราะว่าแม่ก็เคยเลี้ยงแมวอยู่แล้วนะคะ พ่อปู่แม่ย่าก็ ท่านก็รักกันแหละ แต่ว่าเราก็ไม่อยากกวนท่านมากเนาะ เดี๋ยวไปแป๊บเดียวหนึ่งเดือนมันก็ผ่านไป ไอ้ตัวเราเนี่ยก็อยากกลับบ้านนะคะ ก็อยากไปหาแม่ คิดถึงแม่มากๆ ยังไงหนึ่งก็ต้องกลับกลับนะคะ ก็นี่แหละ ก็เตรียมตัวปลายเดือนนี้เราก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวเรื่อง เรื่องที่จะ เตรียมเอกสารอะไรยังไง ขอ Thailand Pass อะไรถ้าหนึ่งทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ตินนี่ <laughs> นุ่น มานี่ เร็วๆ มาหาแม่นี่ แม่จะเข้าบ้านเลยนะหนาว นี่แหละค่ะหนิงก็ตอบพ่อปู่ไปว่า ไม่อยากไปคนเดียว ไม่ไปคนเดียว ไปไหนต้องไปด้วยกันหนิงว่าอย่างงี้ ไปก็ไปได้แหละ อันนี้ แต่เราก็แพลน เราก็ซื้อตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะบินด้วยกันแล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าพ่อปู่จะถามขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ท่านก็คงจะ คิด อุ้ย ลิลลี่ แม่ตกใจนะนี่ ทำไมเป็นแมวไม่ชอบเดินนะฮะ เป็นแมววิ่ง คือวิ่งอยู่ตลอดเวลา จึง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  นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่หลายๆท่านก็ถามหนึ่งว่า อ่าทำไมไม่เพาะผัก <laughs> ยังไม่ได้เพาะ ยังไม่ได้เพาะผัก เพราะว่าไม่อยากเพาะไปเยอะแล้วก็ให้ ให้เป็นภาระของ เอ่อแม่ย่าพ่อปู่ก็ต้องเอามาดูแลให้หรือเอาไปนู่นนะคะนี่แต่หนิงจะเพาะอยู่เพาะสักนิดนึงนะคะ ก็ พอที่ว่าแบบ <laughs> จะปลูกเอาเอาเอา <laughs> ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เดี๋ยวจะพาไปดูลิลลี่ปะทุกเป็นเป็นแมว แมววิ่งวิ่งกวนๆนะอยากให้เล่นด้วยเหรอเล่นด้วยเหรอเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวแม่เข้าบ้านก่อนนะเออไปชงกาแฟให้พ่อ หนาวไหมดูเป็นน้ำแข็งกันเนี่ยเออดูน้ำแข็งนะเนี่ย น้ำแข็งเลยนะ น้ำแข็งเลยนะ แล้วได้ เดี๋ยวแดดดีอีกพรุ่งนี้เนี่ยก็ไปทำงานอีก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปดงอัปเดตพาทุกคนดูอะไรสวยๆงามๆทำเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วก็คงโล่งใจค่ะทุกคน นะอืมอืมอืมมาจุ๊บหน่อยจินะ คิดถึงนะคะ อยากลงคลิปบ่อยๆยังไงขอบคุณมากเลย รักษาสุขภาพด้วยนะ ทุกคนนะหนึ่งขอตัวก่อนนะคะ ไป ชงกาแฟให้นายช่างก่อน ไปหานายช่างในบ้าน ไปเรื่อยๆไป ไป แม่เข้าบ้านก่อน ไปแล้วไปแล้วเข้าบ้าน บ๊ายบายค่ะ